ศุกร์ย้ายเข้าราชาโชค 25 มิถุนายน 4 ลัคนาราศีเงินจะปังตังจะเพียบ 25 มิถุนายนตรงกับวันศุกร์ ดาวศุกร์จะย้ายราศีจากราศีมิถุนนะไปอยู่กรกฎได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค 4 ลัคนาราศีตรงนี้การเงินการทองจะดี ผมก็ใช้คำว่าปัง หมายความว่าถ้าชีวิตการเงินของคุณที่ติดขัดนะในช่วงที่ผ่านมา แสดงว่าเดี๋ยวเมื่อดาวศุกร์มันย้ายเข้าราชาโชค คุณจะขยับดีขึ้นแบบไม่ต้องสงสัย ยังไงก็จะต้องดีขึ้น หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ ใครที่ตั้งใจอยากจะเริ่มอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็เป็นช่วงจังหวะที่ดีเช่นกัน ลัคนาที่หนึ่งคือ ลัคนาราศีเมษครับ มีใครลัคนาราศีเมษบ้าง เป็นหนึ่งในลัคนาที่เดี๋ยวดาวศุกร์ย้ายเข้าราชาโชคแล้วก็ใจเฮงและปังขึ้น เหตุผลตามรอบวงโคจรของโหราศาสตร์หรือแอสโทรโลจีนั้นนะครับ ดาวศุกร์ นะที่เข้าราชาโชคเนี่ยดาวศุกร์มันเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของลัคนาราศีเมษอันนั้นคือประการที่หนึ่งดาวเจ้าเรือนการเงินไปเป็นราชาโชคนะครับ แสดงว่ามันจะต้องมีโชคดีเข้ามาแน่ๆชาวลัคนาราศีเมษเดี๋ยววันที่25เนี่ย25 เมษายนเนี่ยดาวจะขยับย้ายนะ แล้วก็ยังมีดาวอาทิตย์โยกหน้าอาทิตย์โยกหน้าได้ตำแหน่งราชาโชคอีก ดาวพฤหัสโยกหลังอีก โยกเยอะมากเลยนะชาวลัคนาราศีเมษเป็นหนึ่งในลัคนาราศีที่เดี๋ยวดาวศุกร์ย้ายเข้าราชาโชคจะเฮงและปัง เพราะดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเข้าราชาโชคนะอันนั้นคือประการที่หนึ่งประการที่สองดาวอาทิตย์โยกหน้าได้ราชาโชคอีก นะคำว่าโยกหน้าคือนับจากลัคนาไป3ราศี3ดาวพฤหัสโยกหลัง โยกทั้งหน้าทั้งหลัง นะแล้วมันจะไม่ดีได้ยังไงฉะนั้นถ้าหลังจากวันที่25ตรงนี้คือไม่ต้องไปเอายาวหรอกเอาแค่จาก25จนดาวศุกร์จะย้ายอีกทีนึงก็อาจจะนู่นแหละประมาณช่วง ปลายปลายกรกฎาละมั้งนะแต่เอาเป็นว่าถ้าคุณมั่นใจว่าคุณลัคนาเมษจริงๆนะ ผมมั่นใจว่ายังไงคุณก็จะต้องดี ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งจะต้องมีเงินเข้ามาหรือ อะไรสักอย่างหนึ่งที่ดี จะต้องเป็นเรื่องเฮงๆแน่ๆนะชาวลัคนาเมษนะฉะนั้นชาวเมษ นะครับ จะต้องเฮง แน่ๆไม่มีเหตุผลอื่น นะแล้วชาวเมษอีกเช่นกันดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนความรักด้วย ถ้าเจอใครช่วงนี้ก็อาจจะ เพศตรงข้ามอาจจะบุญหนุนส่ง ทำให้เกื้อกันก็ได้โชคลาภอาจจะเข้ามาก็ได้ ลัคนาราศีที่สองนะครับใจเฮงมากๆในช่วงที่ดาวศุกร์ย้ายเข้าราชาโชควันที่25มิถุนายนนั่นก็คือชาวลัคนาราศีพฤษภครับพฤษภนะทำไมถึงเป็นเช่นนั้นล่ะดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีพฤษภโดยตรงคือพฤษภเนี่ยมีดาวศุกร์เป็นเจ้าบ้านเลย แล้วดาวศุกร์เนี่ยก็ดาวเจ้าตัวไปเป็นราชาโชคก็เหมือนกับคุณจะมีโชคดีอะนะครับนั่นคือประการที่หนึ่ง ประการที่สองคือดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนพันธุ ก็ไปอยู่ในตำแหน่งกระดุมพระเรือนการเงิน นะได้ราชาโชคอีก ดาวเจ้าตัวได้ราชาโชคแล้ว ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนพันธุไปเป็นราชาโชคอีก นั่นประการที่สอง ประการที่สามของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นดาวพฤหัสไปลอยอยู่ในภพลอยกลางฟ้า นะได้องค์เกณฑ์ปัสสาวะเกณฑ์ นั่นคืออีกประการหนึ่งที่นะครับเป็นเหตุผลให้ชาวลัคนาราศีพฤษภ ในวันที่25เนี้ยที่ศุกร์จะย้ายเข้าราชาโชคเนี่ยนะครับ คุณใจเฮงและปังฉะนั้นในช่วงจังหวะที่ดาวขยับตรงนี้นะครับ1เดือนเฮงแน่นอน นะ เรื่องการเงินนะบอกก่อนเรื่องการเงินนะใจเฮงและปังหยิบจับอะไรก็จะได้ผล หรือจะมีรายได้พิเศษเข้ามานะครับจะมีรายได้พิเศษเข้ามา ฉะนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภเป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีช่วงที่ดาวศุกร์ย้ายเข้าราชาโชคนี้25มิถุนายนนี้ นะครับจะเฮงและปัง นะเงินจะปังตังจะเพียบนะถ้าพื้นฐานดวงเดิมคุณไม่ขี้เหร่ละผมรับรองละเงินเข้าเพียบ ลัคนาราศีที่3นะครับในช่วงที่ดาวศุกร์ย้ายคือลัคนาอะไรเงินจะปังตังจะเพียบแม่งเอ้ย ลัคนาราศีกัน <laughs> กัน นะครับเป็นอีกหนึ่งลัคนานะไปดูเถอะ ด้วยเหตุผลทางโหราศาสตร์หรือ astrology นั้นซินแสหมิงขออธิบายให้ฟังแบบชัดๆไปเลยนะว่า ลัคนาราศีกันดาวศุกร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระนะครับ คุณเก่งการเกรียนที่นี่เขาก็กันเหมือนกันนะแล้วก็ดาวศุกร์นั้นเนี่ย ไปอยู่ในเรือนลาภะ ดาวเจ้าเรือนการเงินไปเป็นลาภะ นะไปเป็นลาภะนั่นหมายความว่าคุณจะมีโชคดีในเรื่องของการเงินนะลัคนาราศีกันดาวศุกร์นะดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่เรือนลาภะ กระดุมพระไปเป็นลาภะแล้วดาวอาทิตย์ก็ดันหาไปลอยเป็นราชาโชคอีกลอยกลางฟ้าอีกอ่ะ มีโอกาสจะมีลาภผลเข้ามาแน่ๆจะมีโชคดีในเรือนการเงินเข้ามาแน่ๆชาวลัคนาราศีกันนั้น นะครับจะต้องเฮงและปัง นะครับจะต้องเฮงและปังแน่ๆ นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับชาวลัคนาราศีกันนั้น นะครับผมติงไว้ก่อนเลยว่าโอเคการเงินการทองคุณจะดีขึ้น แต่คุณก็ต้องมีเรื่องที่ต้องระวังนะครับ ระวังอย่างไร ดาวนะดาวศุกร์เนี่ยไปเป็นราชาโชคก็จริง แต่มันไปอยู่กับดาวอังคารเงินที่ได้มาระวังญาติหรือเพื่อนจะมาเบียดเบียนนะครับ ระวังญาติหรือเพื่อนจะมาเบียดเบียนฟังเข้าใจเลยนะเนี่ยชัดๆเลยนะครับแต่การเป็นหนึ่งลัคนาที่เดี๋ยววันที่25ตรงเนี้ย25มิถุนาเนี่ย เงินทองจะเข้ามาดีชาวลัคนาราศีกันทุกท่านให้รู้ไว้นะว่าเมื่อได้เงินมาปุ๊บเดี๋ยวคุณดูเลยช็อตต่อไปเดี๋ยวญาติหรือเพื่อนจะเข้ามาทำให้เดือดร้อน ให้ใจแข็งให้กล้าปฏิเสธ ให้ใจแข็งให้กล้าที่จะปฏิเสธไว้เลย อีกหนึ่งลัคนาราศี ที่การเงินจะปังใจเฮง นะครับในช่วงที่ดาวศุกร์ย้ายเข้าราชาโชคตรงนี้วันที่25ตรงนี้ได้แก่ลัคนาราศีอะไรครับ ฮ่าฮ่า ลัคนาราศีธนู นะครับธนู นะครับอ้าวฟังนะครับฟังเหตุผลนะจะอธิบายเหตุผลให้ฟัง นะโอเค ลัคนาราศีธนูนั้น นะดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะไปเป็นราชาโชคดาวเสาร์อยู่ในเรือนการเงินธนูจะเป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีที่การเงินจะดี จะมีเงินพิเศษเข้ามาแน่นอน แต่มีแต่นะครับ มันไปเป็นราชาโชคก็จริงแต่ไปอยู่ในเรือนมรณะมันมีโอกาสที่จะได้ลาภผลในแบบที่คุณไม่ได้คาดฝัน หรือเป็นงานที่คุณจะต้องเดินทางแล้วดี นะหรือเป็นงานที่คุณจะต้องเดินทางแล้วดีหรืองานเก่าๆที่เคยคุณทำไว้ก่อนหน้านี้ ติดต่อกลับมานะครับให้คุณได้ทำ มันจะเป็นแบบนี้แหละครับแต่เมื่อได้เงินมาแล้ว นะครับชาวลัคนาธนูแม่งก็จะต้องเอาไปซื้อของอะไรบางอย่างที่ มันตั้งใจ ไว้เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไปอยู่กับดาวอังคาร นะครับบางทีก็อาจจะไปใช้เกี่ยวกับเรื่องของ อะไรล่ะของที่อยากได้หลายๆอย่างนั่นแหละก็ไม่รู้เหมือนกันหรอกแม่งอยากได้อะไรบ้างนะธนูนะนะครับ นี่คือ4ลัคนาราศีที่ผมบอกไว้ว่า ดาวศุกร์ย้ายตรงเนี้ยคุณจะปัง แล้วก็เฮง นะครับ จริงๆมันมีอยู่อีกหนึ่งลัคนาราศีแต่ว่ามันจะเฮงและปังเนี่ยมันจะมีข้อแม้หรือเงื่อนไข นะมีข้อแม้และเงื่อนไขนะครับฟังให้ดีนะมีข้อแม้และเงื่อนไข นั่นก็คือชาวลัคนาราศีพิจิกครับ จริงๆมันครบ4ไปแล้วนะแต่ไอพิจิกเนี่ยมันจะเฮงและปังยังไงหมายความว่ายังไงคือ ดาวศุกร์เนี่ยมันเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองและเรือนวินาศของชาวพิจิก แล้วมันไปเป็นราชาโชคเนี่ยมันแปลความหมายอย่างนี้ครับ แปลความหมายจากอย่างนี้ครับหมายความว่ามีโอกาสที่ ลูกหนี้จะเอาเงินมาใช้ นะหรือมีโอกาสที่คู่จะนำโชคดีมาให้สังเกตดูทั้งสองอย่างนี้ไม่จะมาจากตัวคุณเองนะครับพิจิกนะครับถ้าจะได้จะมีจาก2กรณีคือ1ลูกหนี้เก่าเอาเงินมาให้2คู่นำลาภผลที่ดีมาให้ แต่ก็ยังไม่ได้อยู่ติดโผกับ4ลัคนาที่ผมบอกไว้เมื่อกี้4ลัคนานั้นเนี่ยตามดวงมันตรงๆเลยนะครับตรงๆเลยฉะนั้น ท่านใดที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับไปดูเอา นะครับผมทวนอีกครั้งนะ1ลัคนาราศีเมษ2ลัคนาราศีพฤษภ3ลัคนาราศีกัน4ลัคนาราศีธนูแล้วก็มีห้อยพิจิกไว้แต่พิจิกผมบอกไว้ก่อนว่ามันจะมาจาก ลูกหนี้นะครับหรือว่าคู่นำโชคมาให้ขอให้โชคดีครับทุกท่านสวัสดีครับ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงดีมีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด Subscribe และกด Follow กันด้วยนะคะ